ก็ผมจะลองทำป๊อปคอร์นดูแล้วแต่แต่ว่าเผื่อเพื่อนๆไม่เชื่อไงหาว่าผมตัดต่อ
สิบเม็ดพอ
ก่อนก็ได้มันน่าจะมีกระดงกระเด็นกันบ้างเลย มันไม่ โอเคนะผมก็ต้องกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plum racing นะผมก็วันนี้ผมอยู่กับข้าวโพดดิบ ดิบแหละแม่งยังไม่สุกเลย ก็ผมจะลองทำป๊อปคอร์นดูนะผมแต่ว่าผมจะทำด้วยวิธีที่แบบว่า แถวบ้านในโรงหนังเขาคั่วใช่ปะแล้วก็มีแบบเวฟแต่ว่าผมจะใส่ท่อแล้วผมแต่ว่าไม่ใช่ท่อน้องเดวิลเอ้ยอันนี้มันชื่อบักคำผานนี่หว่าไม่ใช่น้องคำผานนะครับผมจะไปใส่น้องเดวิลนะแล้วผมก็แบบ คือผมก็กรอกๆไปเผื่อๆแล้วแหละแต่ว่าเผื่อเพื่อนๆไม่เชื่อไงหาว่าผมตัดต่อ
สิบเม็ดพอ
สิบเม็ดพอน้อยๆพอจริงๆอ่ะ
เปลือง
ในท่อแม่งบานเลยเออให้ผมเก็บไว้ให้ข้าวไก่ข้าวหมาเถอะ เออผมใส่ไปแล้วนะแต่จริงๆมันอยู่ในท่อบานเลยนะไม่เชื่อให้ตากล้องเข้าไปส่องดูไม่รู้จะเห็นไหมเห็นไหมในกล้องไม่เห็นใช่ปะ
ไม่เห็น
เดี๋ยวเปิดไฟฉายดู
โคตรมืด
เห็นปะ
ไหนไฟฉาย
นี่ไงไฟฉาย
ไหน เปิดแล้วเหรอ
เออเปิดแล้วนะ
ไม่เห็น
เออไม่เป็นไร เอาเป็นว่าพวกผมไม่ผมใส่ไปเยอะแล้วแหละเยอะเยอะเลยอ่ะก็จากเต็มถุงแล้วเพื่อนก็คิดเอานี่เห็นนะเศษเศษนี่ไม่ใช่หล่นนะแม่งเข้าไปในท่อเยอะละ เดี๋ยวผมไปลองสตาร์ทด่วนก็ได้มันน่าจะมีกระดงกระเด็นกันบ้างเลยเดี๋ยววางไว้ก่อน ระวังรถนะน้องหนู
เอาเลย
นะเพื่อนดูนะเฮ้ย มันไหม้จริงๆนะเพื่อนนี่เฮ้ยป๊อปคอร์นมาว่ะเฮ้ย
เป็นสองอันเลย
เฮ้ยกลิ่นหอมว่ะแต่แต่กูไม่กล้ากินว่ะ
กลิ่นโคตรหอมอ่ะ <laughs>
เอาไงวะ เบิ้ลเบิ้ลให้มันออกออกหน่อยไหม
นี่ไงเม็ดไหม
เออนี่ไง โอ้โห เม็ดไหม้จริงๆนะเพื่อนนะพวกผม เฮ้ยอยากลองกินว่ะกูจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายหรอก
ได้กินได้วะ
นิดเดียว
เฮ้ยอร่อยวะ
เออ
เออ
แต่มีเม็ดไหม้มาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยได้อยู่แต่กูกลัวเป็นมะเร็งว่ะ
<laughs> แม่งเกรียมเกิน
เฮ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวต้องหาถุงครอบแล้ว เอาแบบ ป๊อปคอร์นใส่ถุงอะโอ้ยเหี้ยถุงสกปรก ถุงไหนดีวะ ถุงโม่งกูนี่แหละ ยังไม่ได้ใช้เลย ฉีกฉีกฉีกข้างไหนนะ ไม่ได้วะเฮ้ย ไปเบิร์นดูป๊อปคอร์นเลยดีกว่า โอ้ เปลืองจัดสัมผัสได้
นี่ไง
อุ้ยร้อนมายันอัน
แล้วสองอัน <laughs>
โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าป๊อปคอร์นมัน มันจะระเบิดแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาถ่ายต่อดีกว่าไม่งั้นมันรอนานอ่ะโอเคเจอกัน
โอเคติดละ
เฮ้ยเพื่อนๆแม่งเริ่มมาแล้วว่ะแบบตอนนี้ท่อมันดังป๊อกป๊อกป๊อกแล้วเพื่อนๆดู อะไรนะ ลองเดี๋ยวรอดูรอลุ้นเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอันนี้ไหม้แล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนๆมาว่ะ เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเห็ดหูหนูอ่ะ
ไอ้หนูหนู
เฮ้ยมาว่ะหอมด้วย
อืมน้ำหอมจริง
หอมจริงหอมจริงเฮ้ยเพื่อนๆแม่งทำได้จริงว่ะ แต่ผมไม่รู้นะว่า มันต้องปลายอันเท่าเนี้ยเนี่ยถ้าปลายฟ้าฝางมันได้บอกว่าเพื่อน
อืมได้เลยแต่มันนาน
เฮ้ยแต่ฟ้าฝางมันอมความร้อนอยู่น่าจะมันน่าจะไวกว่า เฮ้ยมามาจริงมาจริง โหแล้วกลิ่นแปดห้ากับป๊อปคอร์นแม่งตีกันหอมเลยอ่ะไอ้เหี้ยอยากกินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือกล้องอ่ะมันมองไม่เห็นหรอกแต่ตอนเนี้ยผมเห็นคือแบบว่าเหมือนในโรงหนังอ่ะ เหมือนในโรงหนังอะเพื่อนๆที่แบบว่าป๊อปคอร์นแม่งกระเด็นกระเด็นกระเด็นกันอยู่ แบบพวกขั้วโหกลิ่นแม่งลืมจมูกเลยนะ อือหือ เกมเพื่อน จะสรุปว่ามันได้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันออกมาจริงๆนะผมผมเพราะว่าเนี่ยเห็นหน้ามันเป็นรอยดำท่อเราไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรนะแม่งเป็นจริงว่ะ จะให้เบิ้ลออกมาคือผมก็เพิ่งใส่เม็ดเข้าไปใหม่ด้วยแหละแม่งเลยเห็นไหมนะกระเด็นออกมาน่ะ เลยแบบเพิ่งใส่เม็ดไปใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ มันจะอันนี้หรือเปล่าไงเพราะว่ามันออกมาเรื่อยเนี่ยพอมันเริ่มร้อนมันก็จะแตกตัวไปอย่างนี้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว มาจริงว่ะ ครับผมก็เดี๋ยวผมทำแบรนด์ อะไรวะ
ไม่ครับ
เดี๋ยวผมทำแบรนด์ป๊อปคอร์นขายกันใครจะอุดหนุนก็ติดต่อได้แล้วผมก็ไม่คิดแพงครับผมถูกกว่าโรงหนังเผื่อใครจะเอาไปกินที่โรงหนังอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำถูกๆไปเลย เนี่ยแบบว่าอ่าป๊อปคอร์นรส อี แปดห้า แล้วกันเออ น้ำมันเครื่องคัตตอนอะไรเงี้ยโอ้โหสุดยอดเลยไม่ต้องไปซื้อกันให้แพงนะในโรงหนังเนี่ยเดี๋ยวผมทำขายละ
โอ้มีรอยดำติด
ถึงว่ามันจะดำหน่อยก็เออนะ เนี่ยอะ เนี่ยดูที่มือตากล้องก็ได้โห กลิ่นมันหอมจังวะ เฮ้ยมาอีกเม็ดแล้วมาอีกเม็ดแล้วมาอีกเม็ดแล้วโอ้ย
เออ กระเด็นไปนู่นเลย
เฮ้ยมาอีกมาอีกเม็ดมาอีกเม็ด มาอีกเม็ดว่ะ เบิ้ลไหมหรือไงหรือปล่อยมัน run-in งี้ดิ
แล้วแต่
เบิ้ลดีกว่า
เบิ้ล
ไปเดี๋ยวผมจะ ตากล้องคงต้อง อยู่
มาโอ้ย
เดี๋ยวผม
ไอ้ปื้ม
ไม่ต้องเบิร์นแล้วละมั้ง
โอ๊ย ไม่ต้องเบิ้ลแล้วแหละ
เรียกกระเด็นออกมาเลย
ลองเบิ้ลแล้ว
ไม่มาอีกแล้ว
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มาจริงว่ะ
มันเจ็บแน่ มาละ
เออมาอีกแล้วนะ
เก็บให้เขาด้วยนะ
เก็บเก็บเก็บ
นะนี่นี่นี่
อุ้ยมาเต็มเลย
เดี๋ยวกองไว้กองไว้ โอเคครับผม ก็ ก็เดี๋ยวเราก็ ก็คือตีอันนี้ว่ามันสำเร็จแล้วกันก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเพื่อนผมจะกินมาม่าเผ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าจะแยก อี พี หรือรวมไปในนี้เลยนะเพื่อนนะแต่ก็คิดว่า ผม แม่งมาเยอะจังวะเฮ้ย แล้วรถแม่งมาอีก ก็เดี๋ยว ก็
ดับเครื่องก่อน
คือระดับเครื่องมันก่อน ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมจะรวมคลิปไปเลยหรือว่าโอ้ยรถจะวิ่งอะไรตอนนี้เนี่ย อืม ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะผมว่าผมจะรวมคลิปเนี่ยกับคลิปเพื่อนกินมาม่ารวมกันหรือเปล่าหรือว่าจะแยกถ้าเกิดแยกก็เจอกันฝั่ง อี พี เพราะว่าผมจะกลับต่างจังหวัดไงอาจจะไม่มีคลิปให้เพื่อนลงนะเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวผมเบิ้ลก่อนไปแล้วกัน เบิ้ลให้แบบอันนี้มันออกอะ ครับผมโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย ก็เพื่อนๆอย่าลืมมา add ผมแล้วก็ติดตามผมใน เฟซบุ๊ก ได้ครับเพื่อนๆนะเผื่อผม บางทีผมไม่ได้ลงคลิปอะไรเงี้ยผมจะแจ้งในเฟซไงนะครับเพื่อนๆนะแบบไปทงไปเที่ยวไหนก็อัปเดตข้อมูลกันในนี้ครับผมก็ add มากันเยอะๆนะเพื่อนๆไปละบ๊ายบาย
Start vibrate, girl, start vibrate. You know see your bumper cause earthquake. Start vibrate, girl, start vibrate. You know see your bumper cause earthquake.